บรรยากาศยามเย็นในหมู่บ้านเขามะไฟ มีกลุ่มชาย 4-5 คนกำลังนั่งตั้งวงกงเหล้าอยู่ที่แคร่ไม้หน้าลานบ้านของพานสมลักษ์ ชายพวกนี้มาจากในเมือง ซึ่งรู้จักกับสมจิตซึ่งเป็นน้องชายของพานสมลักษ์ คือว่าหัวหน้าฉันและเพื่อนๆที่มาด้วยเขาอยากจะลองเข้าไปเที่ยวในป่าสักครั้งนะพี่ ว่าแต่พวกคุณอยากจะไปป่าแบบไหนล่ะครับ พานสมลักษ์เอ่ยถามขึ้น ผมอยากได้แบบธรรมชาติหน่อยนะครับพานถ้าจะให้ดีก็อยากจะลองยิงเสือสักครั้งนะครับถ้าทางจะตื่นเต้นดีไม่น้อยฮ่าฮ่าฮ่า ดีเลกพูดขึ้น พานสมลักษ์ที่ได้ฟังคำตอบก็ถึงกับนั่งคุ้นคิดไปอยู่คู่ ก่อนจะได้เหล้าเข้มๆมากระดกเข้าปาก จึงทำให้สมองเขาโลดแล่นก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะพาพวกคุณไปที่ห้วยน้ำวน ที่นั่นมีทั้งสัตว์มีทั้งธรรมชาติที่สมบูรณ์อีกอย่างผมเองก็ไม่ได้ไปที่นั่นมานานมากแล้วก็เลยว่าจะถือโอกาสไปเยี่ยมชมแถวนั้นด้วยครับ เอาสิครับพาน พี่ฉันว่าไอ้ห้วยน้ำวนที่พี่ว่ามันคุ้นๆนะใช่ที่เดียวกับที่ว่าพานแดงเข้าไป แล้วหายไปเลยใช่ไหมพี่ สมจิตเอ่ยถาม ใช่แต่บางคนเขาก็ว่าพานแดงไปได้เมียอยู่อีกหมู่บ้านแล้ว อ๋อค่อยโล่งอกไปหน่อย มีอะไรหรือเปล่าครับพาน ดีเลกเอ่ยถามแทรกขึ้น เปล่าหรอกครับ พานสมลักษ์เอ่ยตอบ ถ้าไม่มีอะไรก็มาชนแก้วกันดีกว่าครับ ดีเลกว่าพร้อมกับชูแก้วเหล้าขึ้น คืนนั้นทุกคนต่างพูดคุยกันอย่างสนุกสนานพร้อมทั้งแนะนำตัวเองให้ได้รู้จักกัน และเมื่อเวลาผ่านไปจนดึกพอประมาณพานสมลักษ์จึงบอกกับทุกคนว่า เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มดึกมากแล้ว ผมว่าเราไปพักผ่อนกันดีกว่าครับเพราะพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางกันแต่เช้า ครับพาน ทุกคนต่างพากันแยกย้ายเข้าไปนอนพักผ่อน เวลาก็ค่อยๆเลื่อนผ่านไป จนกระทั่งมาถึงเช้าของวันใหม่ ท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่นในพื้นที่ชนบทของชาวบ้านป่า ทุกคนต่างพากันขยับตัวลุกขึ้นมาจากที่นอนก่อนที่จะเดินออกมานั่งรวมกันที่แคร่ อ้าวตื่นกันแล้วเหรอครับ เสียงของพานสมรักเอ่ยทักขึ้น ครับแล้วนั่นพานกำลังจะทำอะไรเหรอครับ วิกรมเอ่ยถาม อ๋อก็กำลังเตรียมผิงเนื้อแห้งนะครับกะว่าจะเอาไว้เป็นเสบียงในการเข้าป่าครั้งนี้นะครับ มาแล้วครับกาแฟร้อนๆมาแล้ว มาครับทุกคนมากินกาแฟด้วยกันครับ เสียงของสมจิตเอ่ยขึ้นพร้อมกับยกแก้วกาแฟมาเสิร์ฟ ทุกคนต่างพากันนั่งจิบกาแฟพร้อมกับทอดสายตาออกไป ดื่มด่ำในรสของธรรมชาติ แหม บรรยากาศที่นี่มันช่างสดชื่นจริงๆว่าไหม ดีเลกเอ่ยขึ้น จริงครับหัวหน้าเหมาะแก่การพักผ่อนที่สุดเลยครับ สุชาติเอ่ย เมื่อทั้งหมดนั่งผ่อนคลายกันเรียบร้อยก็เตรียมตัวไปเก็บข้าวเก็บของก่อนจะออกมานั่งรวมกันเพื่อกินข้าว พวกเขาใช้เวลาในการจัดการกับอาหารอยู่พักหนึ่งก่อนที่พานสมลักษ์จะขอตัวเดินเข้าไปหยิบปืนและสัมภาระในการเข้าป่า ทว่าไม่นานนักเขาก็เดินกลับออกมาพร้อมทั้งเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มว่า พร้อมที่จะเข้าป่ากันหรือยังครับ พร้อมแล้วครับพาน ทุกคนเอ่ยตอบขึ้นพร้อมกัน ไม่นานเท่าใดนัก พานสมลักษ์ก็พาคณะคนในเมืองออกเดินทางในทันที เส้นทางที่เป็นทุ่งโล่งทำให้มองเห็นภูเขาสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า พานสมลักษ์พาทุกคนเดินมาหยุดพักอยู่ที่หน้าทางเข้าป่า จากนั้นตัวเขาเองก็ได้เดินไปจุดธูปทำการบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา ไม่นานเท่าใดเขาก็เดินกลับมายังที่ทุกคนนั่งอยู่ เอาล่ะครับเดี๋ยวเรานั่งเล่นกันไปก่อนรอเวลาให้ธูปหมดดอกแล้วผมจะพาเดินเข้าไปข้างใน พานสมลักษ์ว่า ทั้งหมดพากันยืดเส้นยืดสายนั่งผ่อนคลายกันอยู่สักพัก เมื่อหันไปเห็นธูปที่จุดไว้ไม่หมดดอกพานสมลักษ์จึงลุกขึ้นพร้อมกับเอ่ยออกมาว่า เอาล่ะครับได้เวลาเดินทางกันต่อแล้ว ทุกคนที่เห็นและได้ยินต่างก็ดีดตัวลุกขึ้นก่อนจะเดินตามหลังพานสมลักษ์ไปติดๆเมื่อเข้าไปในเขตป่าทุกคนต่างพากันตื่นเต้นไปกับพวกแมกไม้นานาพันธุ์ อาทิเช่นมะค่าโมงตะเคียนยางนา ยางแดง หรือแม้แต่ต้นพยุง พวกมันทั้งหมดต่างแข่งขันกันแทงยอดขึ้นไปรับแสงของดวงพระอาทิตย์ ทำให้เกิดเป็นร่มเงาแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ เมื่อเดินกันไปได้อีกสักพักก็มีเสียงของนกนานาชนิดดังขึ้นมาอยู่ตามต้นไม้ กระรอกกระแตหรือแม้กระทั่งพวกลิงต่างก็พากันออกมาโชว์ตัว ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นต่างพากันหลงไหลกับระบบนิเวศอันสมบูรณ์ ทว่าป่าก็คือป่าใช่ว่าจะมีแต่สิ่งที่สวยงามแต่มันก็ยังเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย หรือแม้แต่อาถรรพ์ที่แฝงตัวเร้นลับอยู่มากมาย เมื่อทุกคนพากันเดินไปได้อีกสักพัก พานสมรักก็หันมาบอกกับทุกคนว่า เอาละพักกินข้าวกินน้ำกันก่อนครับนี่ก็น่าจะเที่ยงกว่าแล้ว ว่าจบทุกคนก็พากันนั่งลงจัดการกับอาหารสำเร็จรูปกินแก้มกับเนื้อเค็มของพานสมรัก อร่อยเข้ากันอย่างลงตัว เวลาผ่านไปพักหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังนั่งย่อยข้าวกันอยู่นั้น พันสายตาของพานสมรักก็ดันเหลือไปเห็นฝูงไก่ป่า 4-5 ตัวกำลังใช้เล็บตะกุยดินเพื่อหาหนอนและแมลงกินเป็นอาหาร ข่าวแรกพานสมรักก็คิดว่าจะปล่อยผ่านแต่พอคิดไปคิดมาถ้าหากว่ามีเสบียงติดไว้ก็น่าจะดีกว่า คิดได้ดังนั้นพานสมรักก็คว้าปืนที่พิงอยู่ก่อนจะผลัดเปลี่ยนลูกกระสุนเป็นลูกปลายยัดเข้าไปแทน พานจะไปยิงอะไรเหรอครับ ดีเลกเอ่ยถามขึ้น ก็ว่าจะไปยิงไก่ป่าพวกนั้นเอาไว้เป็นเสบียงนะครับคุณดีเลก ว่าจบพานสมรักก็ค่อยๆเดินออกไปด้วยฝีเท้าที่เบากิบ ไม่นานเท่าใดนักเสียงกัมปนาทก็ดังสนั่นขึ้น พานสมรักรีบวิ่งเข้าไปที่ตรงนั้นก่อนจะคว้าเข้าไปที่คอของไอ้ตัวที่กำลังดิ้นปัดๆอยู่ จากนั้นจึงออกแรงกระตุก เสียงดังกึบเป็นอันว่ายุติความทรมานของมัน เขาทำอย่างนั้นอีก2 ตัวก่อนจะจับรวบสองขาแล้วนำมามัดไว้รวมกัน จากนั้นจึงหิ้วเดินกลับมายังที่พัก โอ้โห ได้ไก่มาเยอะเชียวครับพาน สุชาติเอ่ยขึ้น นิดหน่อยครับพอได้เป็นเสบียงของในเย็นวันนี้นะครับ พานสมรักเอ่ยตอบ แล้วนี่ว่าแต่เราจะต้องไปอีกไกลไหมครับพานไอ้ห้วยน้ำวนที่พานว่านะครับ ดีเลกเอ่ยถาม ไอ้จะว่าไกลมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับแต่ติดที่วันนี้เราดันออกตัวกันสาย ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เราอาจจะไปกันไม่ถึงที่นั่น พวกคุณคุณรีบกลับกันหรือเปล่าครับ ไม่ครับพานสบายสบายเพราะพวกผมลากันมาเป็นอาทิตย์ครับยังไงก็กลับไปทัน ดีเลกเอ่ยตอบ ถ้าอย่างนั้นเราก็ลุยกันต่ออีกหน่อยเถอะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดหนทางข้างหน้านี้น่าจะมีลำธารสายเล็กๆเดี๋ยวคืนนี้พวกเราจะไปพักค้างคืนกันที่นั่นครับ ว่าจบพานสมรักก็เดินนำไปทันที แสงสว่างที่สาดส่องลงมาตั้งแต่ทีแรกก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ทั้งห้าชีวิตเดินมาถึงยังจุดหมายก็เป็นเวลาที่ใกล้จะโผเพมากแล้ว เอาล่ะครับทุกคน เดี๋ยวพักกินน้ำกินท่าแล้วก็จัดการกับเต็นท์พักได้เลยนะครับ ส่วนผมจะออกไปหาไม้มาเตรียมเอาไว้สำหรับก่อไฟในค่ำคืนนี้ครับ ว่าจบพานสมรักก็เดินออกไปปล่อยให้คนเมืองเขาได้นั่งพักกันต่อ เวลาผ่านไปจนกระทั่งทั้งหมดได้กางเต็นท์พักจนเสร็จเรียบร้อยพวกเขาต่างพากันมานั่งที่หน้ากองไฟก่อนจะมองไปที่ไก่ป่าที่บัดนี้กำลังถูกพานสมรักหมุนพลิกไปมาอย่างชำนาญ มาครับทุกคน นี่สมจิตเดี๋ยวพี่วานช่วยเอาไก่ตัวนั้นไปสับให้ทีจะได้เอามานั่งกินกัน พานสมรักเอ่ยขึ้น ในขณะที่กลุ่มของดิเรกตอนนี้ก็เริ่มจะลินเหล้าเผาหัวกันแล้ว เอาสักหน่อยครับพานจะได้กระชุ่มกระชวยครับ วิกรมพูดขึ้น พางยื่นส่งแก้วเหล้ามาให้ พานสมรักยื่นมือออกไปรับพร้อมกับเอ่ยคำขอบคุณก่อนที่เขาจะกระดกรวดเดียวจนหมดแก้ว ชุ่มคอ ต่ออีกสักแก้วไหมครับพาน วิกรมเอ่ยถาม ยังก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไก่มันจะเกียมเกินกินฮ่าฮ่า พานสมรักเอ่ยอย่างติดตลกทำเอาทุกคนถึงกับยิ้มไปตามๆกัน จากนั้นทั้งหมดก็เริ่มสวนเสเฮฮากันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มจะคุยกันอย่างออกรสออกชาติ นี่พานสมรักครับผมอยากจะถามอะไรพานสักหน่อยได้ไหมครับ วิกรมเอ่ยถามขึ้น ได้สิครับถามมาเยอะๆก็ได้ครับคุณวิกรม พานสมรักเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่อ้อแอก่อนที่วิกรมจะเอ่ยถามขึ้นว่า จริงไหมครับพานที่เขาว่ากันว่าในป่าลึกแบบนี้มักจะมีพวกเสือสมิงอยู่ เฮ้ยไอ้บ้าในป่าใครเขาให้พูดถึงเรื่องแบบนี้กันวะ ดีเลกระชากเสียงขึ้นตัดบท ผมขอโทษครับหัวหน้า วิกรมเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่สลดลง เอาเถอะครับเรื่องมันแล้วก็ให้มันแล้วไปครับ ผมว่าคืนนี้ก็ดึกมากแล้ว พวกคุณคุณรีบเข้านอนกันเถอะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางกันอีก ครับพาน ถ้าอย่างนั้นพวกผมขอตัวไปนอนพักกันก่อนนะครับ ดีเลกว่าก่อนที่จะพยักหน้าให้กับลูกน้อง เมื่อทั้งหมดเข้าไปอยู่ในเต็นท์ที่พัก พานสมรักก็หยิบเอาท่อนไม้ฟืนใส่เข้าไปไว้ในกองไฟ ไม่นานถ่านไฟที่แดงๆก็ติดลุกขึ้นเป็นเปลวไฟ ส่องแสงสว่างไปทั่วบริเวณเต็นท์พัก พานสมรักนั่งอยู่พักหนึ่งก่อนจะแน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดที่ผิดปกติเขาจึงค่อยๆเอนตัวลงนอนข้างกองไฟ โดยปลดเอาผ้าขาวม้าที่คาดเอวมาห่อคลุมตัวเอาไว้เพื่อกันหนาว เวลาผ่านไปนานเท่าใดก็ไม่ทราบได้ จู่ๆวิกรมซึ่งกั้นปัสสาวะไว้ไม่ไหวจึงค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นก่อนจะเดินออกมานอกเต็นท์พัก เขามองซ้ายมองขวาก่อนจะเลือกเดินไปยังโคนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ แต่ในขณะที่เขากำลังฉี่อยู่นั้น พลันก็มีร่างเงาดำทะมึนพุ่งตรงเข้ามาใส่ที่ตัวเขา และหลังจากนั้นสติของวิกรมก็ดับวูบลงไปทันที เวลาผ่านไปจนค่อนรุ่ง สมจิตที่นอนอยู่ในเต็นท์หลังเดียวกันกับที่วิกรมนอน เขาค่อยๆลืมตาตื่นก่อนจะพบว่าวิกรมไม่ได้นอนอยู่ในเต็นท์แล้ว คราวแรกเขาคิดไปว่าวิกรมอาจจะลุกไปปัสสาวะ แต่ทว่ามันก็นานเกินจนผิดปกติ สมจิตจึงตัดสินใจลุกเดินออกไปจากเต็นท์ก่อนที่จะเห็นพี่ชายของเขากำลังนั่งอยู่ที่หน้ากองไฟ นี่พี่เห็นวิกรมเพื่อนฉันบ้างไหม สมจิตเอ่ยถามขึ้น ตั้งแต่ที่ข้าตื่นมาข้าก็ยังไม่เห็นใครเดินออกมาจากเต็นท์เลยนะ เอาแล้วมันหายไปไหนของมันวะเนี่ย สมจิตพูดขึ้นพร้อมทั้งใช้มือเกาไปที่หัวดังแกกๆมีอะไรกันเหรอครับเมื่อกี้ผมได้ยินว่าแว่วเหมือนกับว่ามีคนหาย ดีเล็กที่ตื่นขึ้นมาแล้วเอ่ยถามขึ้น ก็ไอ้วิกรมน่ะสิครับหัวหน้าไม่รู้ว่ามันหายไปไหนผมตื่นขึ้นมาก็ไม่พบเห็นมันแล้วครับ สมจิตว่า ชิบหาย ดีเลกอุทานขึ้นพร้อมกับบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันตามหา เสียงตะโกนเรียกชื่อดังขึ้นมาจนลั่นป่าแต่ทว่ากลับไม่ได้ยินเสียงตอบกลับมาแต่อย่างใด ทำให้คนทั้งหมดเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดี แต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังตามหากันอยู่นั้น พันจูจูพานสมรักก็ส่งเสียงเรียกให้ทุกคนมาที่เขา มีอะไรเหรอครับพานเจอวิกรมมันแล้วเหรอครับ ดีเลกเอ่ยขึ้นทันทีที่วิ่งมาถึง ไม่หรอกครับแต่เจอกับรอยเท้าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของคุณวิกรมนะครับ ถ้าอย่างนั้นพานช่วยแกะรอยนำทางพวกผมไปเลยได้ไหมครับ ดีเลกพูดขึ้นดูท่าทางเขาน่าจะเป็นคนที่รักลูกน้องมาก พานสมรักจึงรีบออกเดินทางนำทางแกะรอยตามไปทันที เส้นทางที่มีรอยเท้าปรากฏ เหมือนว่ากำลังมุ่งตรงไปยังทิศทางของห้วยน้ำวน และมันก็เป็นจริงเมื่อล่องรอยได้นำพาพวกเขามาถึงยังลำห้วยที่มีกระแสน้ำวนอย่างน่ากลัว วิกรม วิกรมโว้ยวิกรมอยู่ไหน เสียงตะโกนเรียกของทุกคนยังคงดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะมีเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่า หรือว่าวิกรมมันจะถูกผีลากมาที่นี่ ดีเลกเอ่ยขึ้นพร้อมกับมองมาที่พานสมรักเหมือนกับจะถามขอความคิดเห็น มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเลยครับคุณดีเลก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอลองทำพิธีเปิดป่าสักพักนะครับ ส่วนพวกคุณก็นั่งกันนิ่งๆอย่าแตกกลุ่มไปไหนนะครับ ว่าจบพานสมรักก็นั่งลงกับพื้นก่อนจะยกมือขึ้นพนมไหว้ จากนั้นจึงตั้งจิตบริกรรมคาถา ไม่นานท้องฟ้าที่เคยสว่างแจ่มใส พันกับมีมวลเมฆขรึมเลื่อนมาบดบังแสงพระอาทิตย์ เฮ้ยไหนพานสมรักว่าจะทำพิธีเปิดป่าไง ไงมันทำท่าเหมือนจะปิดอย่างนั้นล่ะ ดีเลกเอ่ยขึ้น นั่นน่ะสิครับหัวหน้าสงสัยแกจะท่องคาถาผิดหรือเปล่า สุชาติเอ่ยสำทับ ไม่หรอกเห็นแบบนี้ก็เถอะพี่สมรักแกเก่งเรื่องอาคมยิ่งกว่าเป็นพรานล่าสัตว์อีกนะครับ สมจิตพูดขึ้น ก่อนจะพากันนั่งลงอย่างเงียบๆไม่นานทั้งหมดก็ได้ประจักษ์ต่อภาพที่อยู่ตรงหน้าเมื่อตรงกลางลำห้วยน้ำวนเกิดปรากฏร่างของวิกรมซึ่งกำลังหมุนวนอยู่บนผิวน้ำโดยสภาพที่ทุกคนเห็นมันเหมือนกับว่าร่างของวิกรมถูกมีดฟันเข้าเป็นร้อยๆเล่ม มันเละจนชิ้นส่วนของร่างกายแทบจะหลุดออกจากกัน นั่นเองจึงทำให้ทุกคนถึงกับต้องเบือนหน้าหนีด้วยความหวาดกลัว แต่ทว่ายังไม่ทันที่ทุกคนจะได้หายใจหายคอ พันก็มีร่างประหลาดหน้าตาหน้าหวาดกลัวค่อยๆลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำลักษณะของมันเหมือนกับมนุษย์แต่หน้าตาเนื้อตัวคล้ายกับเสือ มันค่อยๆเดินขึ้นมาบนฝั่งก่อนจะคำรามขึ้นเสียงดังโฮก พานสมรักที่ถอนออกจากสมาธิเขาได้รู้ทันทีว่าไอ้ตัวประหลาดที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือพายสมิงดำมันคือภูตผีร้ายที่มักจะแฝงตัวอยู่ในลำห้วยหรือในป่าเขาที่ลึกๆมึงกล้าดียังไงถึงได้มาลูบคมกู เสียงของมันตวาดขึ้น แต่พานสมรักเองหาได้หวาดกลัวไม่เขายังคงจ้องหน้ามันนิ่งพร้อมกับล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบเอามีดอาคมขึ้นมา ก่อนที่ไอ้พลายสมิงดำจะวิ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว พานสมรักรีบฉากตัวออกด้านข้างก่อนที่จะตวัดมีดเข้าไปที่สีข้างของมัน เสียงดังฟุบ แต่ทว่าเขาเองก็ถูกกรงเล็บของมันตวัดเข้าที่สีข้างเช่นกัน โอ้ย เขากัดฟันแน่นพางใช้มือซ้ายยกขึ้นมาปิดบาดแผล ทางด้านดีเลกที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงลุกขึ้นยืนก่อนจะทำท่าทางจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ทว่าก็ถูกมือของสมจิตรั้งเอาไว้ที่บ่าเสียก่อน ใจเย็นก่อนครับหัวหน้าถึงเข้าไปตอนนี้เราก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้หลังแต่จะให้พี่สมรักเขาต้องเสียสมาธิเอาเปล่าๆครับ ผมว่าเราอยู่ที่นี่แหละครับ แต่ว่า เชื่อผมเถอะครับหัวหน้า ทางด้านของพานสมลักษ์ตอนนี้ในมือของเขากระชับมีดหมอเอาไว้แน่นก่อนที่ไอ้พายสมิงดำจะพุ่งเข้ามาเล่นงานเขาอีกครั้ง พานสมลักษ์รีบเอี้ยวตัวหลบจากกรงเล็บ แต่ทว่ากลับหลบไม่พ้นเมื่อกรงเล็บทางซ้ายของมัน ตวัดเข้าที่หน้าท้องของเขา พานสมลักษ์รีบกระเด้งตัวหนีทำให้เกิดแผลไม่ลึกนักแต่ทว่าเขาก็เจ็บหนักอยู่พอสมควร ในขณะที่เขากำลังซวนเซอยู่นั้นร่างของไอ้พายสมิงดำก็พุ่งกระโจนเข้าใส่เขาอีกครั้ง พานสมลักษ์ที่เห็นจึงตัดสินใจพุ่งหนีลงด้านข้างก่อนจะม้วนตัวลุกขึ้นมาแล้วพุ่งตัวกระโดดเข้าล็อกคอจากทางด้านหลัง มันพยายามดิ้นสะบัดตัวสุดแรงแต่ทว่าก็ถูกมีดหมอของพานสมลักษ์กระหน่ำแทงเข้าที่หน้าอกอย่างไม่ยั้ง มันร้องลั่นขึ้นมาอย่างโหยหวน ก่อนที่ตัวของมันจะตัดสินใจกระโจนตัวลงไปในลำห้วยโดยที่ยังมีร่างของพานสมลักษ์ติดอยู่ พี่ เสียงของสมจิตตะโกนขึ้นมาลั่นพวกเขาทั้งหมดรีบวิ่งตรงมายังริมห้วยก่อนจะทันได้เห็นเลือดที่ผุดขึ้นมาแดงฉาน ทุกคนต่างพากันนั่งใจเสีย แต่ทว่าเพียงไม่นานท้องฟ้าที่มืดสนิทอยู่นั้นพันก็ค่อยๆสลายเปิดออกจนกลับกลายมาเป็นเหมือนปกติ เฮ้ยดูนั่น สุชาติรีบชี้มือไปที่โขดหินทุกคนรีบหันขวับไปมองทันทีก่อนจะพบเข้ากับร่างของพานสมลักษ์ที่กำลังพาตัวเองขึ้นไปนอนแผ่หลาอยู่บนนั้น เป็นยังไงบ้างครับพานไหวไหมครับเดี๋ยวพวกผมเข้าไปช่วย ดีเลกตะโกนถามขึ้น ไหวไหวครับไม่ต้องมาเดี๋ยวผมขอพักสักแป๊บครับ เมื่อสิ้นสุดคำพูดของพานสมลักษ์พันทั้งสามก็ต้องสะดุ้งขึ้นเมื่อวิกรมได้เดินมาที่พวกเขา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เอาหัวหน้ามาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ครับ เฮ้ยวิกรม นายตายไปแล้วนี่นะ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ดีเลกเอ่ยถามขึ้น ตายอะไรกันครับหัวหน้าผมยังมีชีวิตอยู่ครับ วิกรมเอ่ยก่อนจะใช้มือดึงแขนให้ทุกคนดู ใช่แล้วล่ะครับคุณดีเลกคุณวิกรมที่พวกเรากำลังเห็นกันอยู่ก็คือคนจริงๆแหละครับ พานสมรักที่ว่ายข้ามมาเอ่ยตอบ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะพานทั้งที่พวกเราทุกคนก็เห็นว่าวิกรมมันตายไปแล้ว แถมสภาพยังเวอะหวะเสียด้วย ดีเลกเอ่ยถามขึ้นพร้อมกับทำท่าทางขนลุกเมื่อนึกถึงภาพที่เขาเคยเห็น คืออย่างนี้ครับเมื่อผมได้นั่งสมาธิลงไปก็พบเห็นคุณวิกรมกำลังนั่งพิงอยู่ที่โคนต้นไม้ แต่ทว่าเขาก็ถูกบดบังไปด้วยม่านอาคม ซึ่งคนธรรมดาไม่อาจมองเห็นได้ ประกอบกับที่ไอ้พายสมิงดำมันได้สร้างภาพลวงตาเพื่อให้ทุกคนหลงคิดไปว่าคุณวิกรมได้ตายไปแล้ว อ้าวแล้วทำไมมันถึงไม่ฆ่าวิกรมตั้งแต่เมื่อคืนเลยล่ะครับพาน นั่นก็เพราะว่าไอ้พายสมิงดำมันจะสูบเลือดกินเนื้อคนได้ก็ต่อเมื่อถึงคืนแรมเท่านั้น และนี่จึงเป็นสาเหตุที่มันต้องพรางตัวคุณวิกรมเอาไว้ครับ โชคดีนะที่วันนี้ไม่ใช่คืนแรม ดีเลกว่าพางเอามือลูบที่แขน ใครว่าไม่ใช่ล่ะครับคุณดีเลกคืนนี้แหละครับคืนแรม ฮะ ทุกคนอุทานขึ้นพร้อมกันอย่างตกใจ ใช่แล้วล่ะครับถ้าพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไรมันฆ่าเราหมดทุกคนแน่ โชคดีที่จัดการมันได้เสียก่อน ไปเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะครับ ว่าจบพานสมรักก็ออกเดินนำหน้าทุกคนไปทันที ทั้งหมดต่างเร่งฝีเท้าจ้ำเดินกันอย่างรวดเร็วก่อนจะมาพักค้างคืนกันแถวชายป่า คืนนั้นทั้งคืนทุกคนต่างนอนอยู่รวมกันพร้อมกับสลับกันเข้าเวรจนถึงเช้า พานสมรักรีบพาทุกคนเดินทางตัดลัดออกจากป่าก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน ทั้งหมดพากันเดินมาถึงบ้านของพานสมรักก็เป็นเวลาที่เย็นย่ำและคืนนั้นทั้งหมดต่างก็พากันนอนหลับยาวไปจนถึงเช้า ขอบคุณพานสมรักมากๆนะครับที่เปิดประสบการณ์ท่องป่าให้กับพวกผม ดีเลกเอ่ยขึ้น หลังจากขนของขึ้นรถเรียบร้อย อ๋อครับคุณดีเลกรอบหน้าก็อย่าลืมมาเที่ยวหาผมอีกนะครับ ผมก็ลืมไปเลยครับนี่ครับเงินค่านำทางให้พวกผม โอ้ย ไม่ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับถ้าจะให้ก็ขอให้ความเมตตาเอ็นดูให้กับสมจิตมันเถอะครับ พานสมรักว่า ไอ้เรื่องนั้นพานไม่ต้องห่วงครับทุกคนก็เหมือนน้องผมคนหนึ่ง อันนี้ถ้าพานไม่รับเงินงั้นก็รับนี่เอาไว้เถอะครับ ดีเลกพูดขึ้นพางยกเหล้าให้กับพานสมรักไว้ทั้งหมด แหม แบบนี้เห็นทีผมจะปฏิเสธไม่ลงฮ่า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  เดี๋ยวถ้าได้ลาอีกรอบผมจะมาเที่ยวหาพานกันอีกนะครับแต่ว่ารอบหน้าผมขอนั่งจิบเหล้าชิวๆอยู่บ้านดีกว่าครับเฮ้อเฮ้อ ได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกคนเสมอครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็ขอตัวลาเลยก็แล้วกันนะครับ ดีเลกพูดขึ้นก่อนจะเดินเข้าไปนั่งอยู่ในรถ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับ เสียงของพานสมรักเอ่ยขึ้นก่อนที่รถยนต์ของดีเลกจะค่อยๆเคลื่อนออกไปอย่างช้าๆช้าๆจนลับสายตา ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของพรายสมิงดำในป่าลึก ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube หนุ่มพเนจร Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ